โอเค นายดูดีมาก มาเริ่มกันเถอะ Jiggle jiggle it falls I like to see you wiggle wiggle for sure ว้าวแล้วก็แชร์ว้าวผู้ติดตามเป็นพันแล้ว yeah
โพสไปเลยสาวๆพวกเราเลิศอยู่แล้ว โอ้ยเดี๋ยวพวกเธอ
ว้าวเธอเจ๋งสุดๆเลย
ใช่ฉันชอบเป็นจุดเด่น
เดี๋ยวทำแบบนี้ได้ยังไงฉันคิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันฉันไม่เหลือใครเลย
เอ้า <laughs> เฮ้ยดูสิร้องไห้ขี้มูกโป่งเลย
อี มันแชร์ใน TikTok ฉันแล้ว
เธอหมายความว่าอะไร
<laughs> ดูเธอสิ
หายชะมัด
<laughs> ว้าวมีผู้ติดตามเพิ่มอีกพันแล้วเหรอฉันดังแล้ว
ไงคะทุกคนวันนี้เราจะมาแกล้งสกอตกันพร้อมไหมคะโอเคนี่คือเกาตราช้างและนี่ก็คือเก้าอี้ของเขามาติดมันลงไปกันเถอะ <laughs> โอเคโอเคโอเคดูสิว่าเขาจะทำยังไงนะ
เดี๋ยวเข้าเข้ามาแล้ว สวัสดีโอ้
ดูสิดูสิ ไงสกอต
ฮะเธอทำอะไรลงไปเนี่ย เอ้ย
เอาไหมนะ
โอ้ไม่นะ ใครเป็นคนทำนี่กางเกงตัวโปรดฉันเชียวนะเฮ้ย
ขี้แพ้ตัวพ่อเลย
เดี๋ยวได้เห็นดีแน่ ดีครับทุกคนวันนี้จะมาโชว์วิธีทำให้ยีนที่ขาดกลับมาดูดีอีกครั้ง เพียงแค่เอามันมาแล้วก็ตัดมาออกจากตรงนี้ก่อนแค่ ดี ไอ วาย มันนิดหน่อย จากนั้นก็ตัดตรงนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วคุณจะได้กางเกงขาสั้นในพริบตาเดี๋ยวผมจะโชว์ผลลัพธ์ที่ได้ให้ดู <laughs> สุดยอดเลยดูดีกว่าเดิมอีก
ว้าวเท่ไปเลย
ใช่แล้วว้าวฉันได้ผู้ติดตามเพิ่มอีกแล้วเออเบ็ตตี้
อะไรกันไม่อยากจะเชื่อเลย
เออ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 
โอ้ไม่นะมือฉันติดอ่ะ เออนี่ฉันลืมเรื่องเก่าไปได้ยังไงกันเนี่ยโอ้หยุดถ่ายนะโอ้ไม่
ฉันจะโพสต์ลง TikTok <laughs> ว้าว <laughs> ต้องขอบคุณเธอเลยนะเนี่ย ดีครับทุกคนเราดูผมเต้นสิถ้าอย่างไรก็เต้นตามผมกันได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะมีท่าเต้นเด็ดๆตามอีกนะ <laughs> อืมก็คนมันเท่นะ
เท่สุดๆไปเลย
ฮะฉันเต้นได้ดีกว่านี้อีกเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเห็นไหมใครเจ๋งกว่ากันน่ะ
เดี๋ยวไม่นะ
มือมือถือฉัน หวังว่าคงไม่พังนะซื้อมาตั้งหลายหมื่นนะโอ้ยว่าไงนะ มีผู้ติดตามเพิ่มพันหนึ่งเหรอในที่สุดฉันก็ดังสักที
โอ้มีข้อความใหม่มา เออ
ไงจ๊ะลูกรัก
นั่นใครเนี่ย
ดูนี่สิน่ารักใช่ไหมไงจ๊ะลูกชอบไหม
นี่ไม่ใช่มือถือฉันนี่
ฮะในที่สุดฉันก็ได้รับชื่อเสียงอย่างที่ฉันคู่ควรแล้วฮะ
เฮ้ยนั่นมันมือถือฉันจริงๆนี่นา
เออ
โอ้มีผู้ติดตามใหม่เยี่ยม
เฮ้ยอะไรกัน
ไงจ๊ะลูกชอบ
เลย
น่าอายชะมัดเลย
ไหม
โอ้เบ็ตตี้ว่าแต่คุณแม่เธอก็จ้าบดีนะ
อะไรนะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะเห็นมานะหมดกันชีวิตฉันโถย
เฮ้ยหิวน้ำจังอ่า อ่าแบบนี้ก็ยังชั่วหน่อยเฮ้ยว่าไงพวก <laughs> เออโอ้โอ้โอ้ไม่นะไม่เออไว้เจอกันนะ
เป็นเลยเป็นโหล
เออฉันทนไม่ไหวแล้ว
ฉันดูคลิปเออสกอต
โอ้โอ้ สาวๆตอนนี้คงไม่เหมาะนะ
ได้ไหม
โอ้ดูสิ
เออเออเออในที่สุดเออโอ้ไม่นะเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ยมันปิดเหรอโอ้โอ้เออเออเธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไงสกอต <laughs> ชนแก้วอืม
ทำไมทำไมถึงทำแบบนี้ โอ้ไม่นะได้โปรดหยุดเถอะ
โอเค ตามคำขอ <laughs> แต่ฉันมีอะไรที่เจ๋งกว่านั้นอีกอะ
โอ้ไม่นะไม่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 โอ้ไม่นะกันไว้สิสกอตคือของเขาหน่อยครับ
โอ้พระเจ้า โอ้หวัดดีโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้ขอโทษค่ะ
ถูกทำโทษ
อุ๊ย
เออเกือบไปแล้วเรา อ๋อ น่าน่าอร่อยจังมันจะต้องเป็นของฉันมานี่สิเดี๋ยวอะไรนะเอ้ยฉันจะจัดการแก หนีไปไหนไม่ได้แล้ว <laughs> เออ เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้ยสกอตไม่เคยแพ้ใครโดยเฉพาะกับซีเรียลอย่างแก ฉันจะจัดการแก ฉันต้องออกไปจากที่นี่ก่อนที่จะมีใครมาเห็นเข้า แล้วก็เฮ้แค่นี้จิ๊บจิ๊บเพราะฉันเร็วที่สุดอยู่แล้ว เอ๊ะแกมาของฉันแล้วเอ้ยเอ้ยแปลกจังเอ้ยมันติดอ่ะ
หวัดดีสกอต
โอ้ไม่นะ
ฉันคิดไม่ถึงเลยเฉลยข้อสอบ อะไรเนี่ย นายเจอปัญหาใหญ่แน่ ฮะ มีใครอยู่ในนี้เนี่ย เอ้ยได้ตัวแล้วพวกเธอร่วมมือกันถ้างั้นเธอต้องถูกทำโทษ เอ้ยแล้วเธอก็ด้วย
โอ้ โอ้ โอ้อ๋อไม่นะ
เออ
ต้องอยู่กับเธอมันแย่กว่าถูกทำโทษซะอีกอะ
แล้วแต่เธอ โอ้อะไรกันเนี่ยมีหนังสือเยอะแยะเลยอะฉันอยากออกไปจากที่นี่แต่ฉันจะทำยังไงถ้าเขายังจับตามองเราอยู่แบบนี้เดี๋ยวนะ ทำอะไรของนายนะ ฮะ เฮ้ย
ฉันคิดออกแล้วถ้าอยากออกไปจากที่นี่ก็มาช่วยฉันเร็ว
เออยังไงอะ ฮะ โอ้เขาหลับปุ๋ยเลยอะ โอเคงั้นฉันจะช่วยนาย อืมสกอตนายตัวหนักชะมัดเลยอะ
อยู่นิ่งๆเถอะนะ
โอ้
โอ้เสียงอะไรนะอ๋อ
สกอตเขาตื่นแล้วเร็วเข้า เฮ้ยจะทิ้งฉันไว้ตรงนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวรอฉันด้วย
เธอจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
เร็วเข้าไปสิ
กลับมานี่นะ
นายต้องช่วยฉันนะสกอต
โอ้ โทษทีนะ
เออเหม็นสุดๆเลยหายใจไม่ออกเลย
อันนี้นะโอ้โอ้เวียนหัวจังเลย
ว้าวได้ผลจริงด้วยรีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะ อ๋อในที่สุดเราก็เป็นอิสระแล้วนี่มันฝันร้ายชัดๆเลยสกอตหยุดก่อน
อะไร
เราร่วมทีมกันได้ดีนะ
ฉันก็ว่างั้น
เรามาอัด TikTok ด้วยกันไหมล่ะแบบเพื่อนกันไง
ได้เหรอสิ
โอเคงั้นเริ่มกันเลย
ใช่ เริ่มเลย <laughs> เราไม่ใช่เพื่อนกันเชะเธอไม่มีทางดังเท่าฉันหรอก เฮ้ยเบ็ตตี้
ฉันไม่ได้พูดกับนายโอเคต้องการอะไรกันล่ะฮะ
ต้องการอะไรล่ะ
เฮ้ยหยุดเลียนแบบฉันนะ
หยุดเลียนแบบฉันนะ
เฮ้ยทำตัวเป็นเด็กไปได้
<laughs> ใครกันแน่ที่เป็นเด็กน่ะ
พอเลย ทีนี้นายเลียนแบบฉันไม่ได้แน่อะฮะ
<laughs> อะไรเนี่ยโอ้อย่านะอย่านะมันเย็นนะ โอ้ยบ้าไปแล้วเหรอคิดว่าฉันจะยอมแพ้หรือไง
โอเคงั้นก็เอาเลย
ได้แล้วมันจะสักแค่ไหนกันเชียว กูหวังว่ามันจะได้ผลนะโอ้จะทำได้ดีกว่าเธออีกฉันก็ทำได้เหมือนกัน แค่คำเล็กๆเองเอา โอ้โหจี๊ดขึ้นหัวเลย
<laughs> นายโอเคไหมถ้าทางนายจะเป็นหวัดแล้วนะมันต้องแบบนี้สิ เฮ้ยขอยืมสมุดโน้ตหน่อยสิ
ได้เลย
อืม
มีอะไรกันเหรอ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเขาอีกแล้วอ่ะ
ยืมของฉันได้นะ
เออโอเคไงก็ขอบใจนะ อะไรกันเนี่ยนั่นมันรูปฉันนี่นะเฮ้ยนี่นายแอบตามฉันเหรอ
ฉันชอบเธอนะ
เออเออโอ้ยอย่านะใครก็ได้ช่วยฉันทีสิ
เอาเลยเด็กๆได้เวลาจับคู่กันแล้ว เร็วเข้า
ไปกันเถอะ โอ้ไม่นะ
ดูเหมือนฉันต้องจับคู่กับนายสินะ พร้อมหรือยังล่ะ
โอเคไปกันเลยเออฉันไม่ชอบแบบนี้เลยมันยากไปอ่ะเออ
โอ้ยนี่มันโอ้ยนี่เหนื่อยจัง
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวต้องชดใช้
อุ๊ยโทษทีนะ <laughs> เดี๋ยว นั่นอะไรอ่ะ แข่งขันดอชบอลเหรอ ฉันเจอสิ่งที่ฉันถนัดแล้วล่ะฉันจะโชว์ทักษะของฉันแล้วก็ได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น
ไว้เจอกันนะอย่าขี้แพ้
ฮะ ฉันจะจัดการเขาให้ได้
มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี
นายเจอแน่
ฉันจะตั้งตารอยเลยล่ะเบ็ตตี้
จัดให้เลยสกอต
โอเค จ้างให้ก็ไม่โดนหรอก
โอ้เหรอรับไปสิ
ต่อฉันละฉันจะแก้แค้นเองโอ้ย
เธอเสร็จแน่
อืมพลาดเป้า
โอ้
ฉันจะต้องชนะยะเฮ้ย
นี่แหละโอกาสทองของฉัน โอ้
เจ้าเนื้อเอ้ย คอยดูนะโอ้ไม่นะ โอ้ยเท้าฉัน
ว่าไงนะเธอจะต้องชดใช้สิ่งนี้เสร็จฉันแน่ ไม่ฉันต้องช่วยเจ้าหญิงของฉันโอ้โห โจเจ้าความรักของฉัน
โอ้ไม่นะโอ้ฉันจะแพ้นายไม่ได้
จัดการเขาและแก้แค้นให้พวกเราด้วย เหลือแค่เธอกับฉันแล้ว
ได้เวลาจบเรื่องนี้สักที
เฮ้ยก็เข้ามาเลย
นายเสร็จแน่
เสมอกัน
ฉันชนะ
โอ้ฝันไปเหอะ
ฉันเก่งที่สุด
นี่ของฉันยะ
โอ้โอ
ชะ
้
ความจริงมันเป็นของโรงเรียนนะสาวน้อย
โอ้โหโอ้ผู้ติดตามฉันเราไปตั้งห้าสิบคนน่ะ ว้าวเย้ฉันมีผู้ติดตาม หนึ่งจุดสี่ ล้านคนไหนดูโปรไฟล์ของสกอตสิฮะ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรอโหย อืมเฮ้ยฉันมีไอเดียจะไปสู้เขาแล้วเมื่อไหร่ที่ฉันโพสต์วิดีโอนี้ฉันจะต้องดังกว่าเขาแน่นอน
เด็กๆ ได้เวลาสอบแล้ว
ต้องรีบจัดการก่อนที่ใครจะมาเห็นเข้า เฮ้ยโลกทั้งโลกรออยู่ที่ใต้ที่นั่งนี่สมอลเหรอหอมจังเลยอะ โอ้ไม่ต้องห่วงนะฉันไม่ฟ้องครูหรอก แล้วพวกเธอทำอะไรกันอยู่เนี่ย โอเคโอเคฉันจะสนแค่เรื่องของฉันแล้วกันนะเอาครูเผลอแล้วได้เวลาจัดการแล้วล่ะ อ่าเอามันวางไว้ตรงนี้
กลิ่นอะไรนะ โอ้ กาแฟนี่ อืม งั้นขอจิบระหว่างที่รอเด็กๆทำข้อสอบแล้วกัน โอ้ อุ๊ย อะไรเนี่ยแอม
อ๋ออีเออน่าขยะแขยง
ไม่นะมือฉันติดอะฉันจะทำยังไงดีอะ
อืมง่วงนอนจัง กาแฟนี้ไม่ได้ผลเลย
ครูกำลังหลับเหรอ แปลกจังงั้นส่งมาจับแล้วปล่อยเธอไว้อย่างนี้แหละ เออ
ทุกคนจะไปไหนกันเนี่ยช่วยฉันด้วยสิ ดีทุกคนมือฉันติดอยู่ใต้ก้นของครูอีวานมาสามชั่วโมงแล้วอะโถเธอหลับแล้วฉันก็ออกไปไม่ได้ด้วยฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้วอะช่วยฉันดีนะได้โปรดล่ะ
ดูภาพว่าฉันสิ โอ้เดี๋ยวรักของฉันกำลัง stream นี่อะไรนะ
ฉันทั้งหิวข้าวหิวน้ำได้โปรดอะ
เอาว้าว ตลกชะมัดเลย โอ้หลับสบายจังเลย
นี่มันเป็นคืนที่แย่ที่สุดในชีวิตฉันเลยในที่สุดมันก็จบลงสักทีนึงอะ
โอ้
นานไงเธอ
ยโอ้ยมัน
ฉันเลย
เออเกิดอะไรขึ้นเหรอเออเดี๋ยวเออฮะ
โอ้ยเธอจริงๆด้วยโอ้
ฮะเดี๋ยว
ว้าวติดสิบสองล้าน โอเค เธอชนะ ฉันสู้ไม่ได้จริงๆ
ฉันเนี่ยนะ เย้ฉันดังแล้ว
เอ้า ฮ่าโอ้
เฮ้ย ฉันเห็นนายใน TikTok คลิปล่าสุดด้วย
ถ้าเขาชอบฉัน เขาจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง
อ๋อใช่เราน่าจะมาอัดคลิปด้วยกันบ้างนะ
อ้า
ไอวี่เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ ฉันอยากเป็นดาวใน TikTok บ้าง เผื่อว่าเขาจะชอบฉัน
ฉันช่วยเธอได้จ้ะ ฉันจะโชว์ให้ดูว่า TikTok มันเป็นยังไง ดูสิว่าฉันได้ยอดไลค์เท่าไหร่
ว้าว
ทีนี้ตาเธอบ้าง
เอออ่า โอ๊ย ตาฉัน
หานี่เหรอจ๊ะ
โอ้ ขอบใจจ้า
โอ้ เราใช้เจ้านี่ถ่ายคลิปเจ๋งๆลง TikTok ได้นะ
แล้วเขาจะต้องหลงรักฉันแน่ ฮะ ไม่นะ อ้า โอ๊ย
อุ๊ย เธอโอเคไหม
อืม
<gasps>
อ่า
อู้อย่างน้อยเธอก็ได้กางเกงจับๆมาใส่แล้ว เฮ้ เราต้องมาถ่ายรูปกันก่อน
อู้ อี
ไหนดูหน่อย โอ้ เธอก็ถ่ายรูปเก่งเหมือนกันนี่ แต่ไม่ใช่อาหารนะ
เออ ฮะ ไม่นะ อ้า พิษ
เธอเป็นอะไรเนี่ย
โอ้
สาวน้อย เธอจะต้องแปลงโฉมแบบนี้
อ้า
ฮ่า ลุกขึ้นมา มาแต่งตัวกัน อืม ค่อยดีขึ้นหน่อย ไหนไปต่อซิ
Getting cold, so keep on dancing, baby. Baby.
เย่เย่อู้
โอเคโอเคเราได้แล้วเธอรู้วิธีทำตัวให้สนุกแล้วถ้าเธออยากเป็นดาว TikTok แล้วก็เธอต้องหัดแต่งหน้าด้วยนะ
I don't know what a girl like me can do. How can I be a TikTok star too? Takes forever to learn all those trends. Seems this torture will just never end. Clumsy, that's me. Loser, wanna be cooler.
โอ๊ย
เออทำไมเธอถึงโกะเรื่อยเลย เฮ้
คลิป TikTok ของโอ้โหเธอดูดีจัง โอ๊ย ฮะ
เฮ้
ฮะ อืม
เธอโอเคนะ
เออ อ่า ขอบใจ ฮะ
เฮ้หยุดคร่ำครวญได้เวลาโชว์แล้วแต่งผมหน่อยแล้วจ้องตาเขาลุยเลยสาวน้อย
อ้าว โอ้ย เจสเขาไม่สนใจฉันเลย สอนฉันเต้นบ้างสิ
ก่อนอื่นต้องใส่เดรสรัดรูปซะหน่อย
อ่า
เธอก็ฮอตไม่เบานะ
ฉันรู้สึกเลิศมากเลยวันนี้ แต่หายใจไม่ออกอ่ะ
ฮ่า ฮึม
ฮู้ เอ๊ะ เฮ้เป็นไง
อะไรเหรอ เฮ้ย เธอนี่ไม่เข้าท่าเลย
ฮ่า โธ่ไอวี่ โอ้ ไอวี่โทรศัพท์เธอ ฉันเผลอแชร์วิดีโอของเธอไปหมดเลย
ไอชูบานี่ ฮึ ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ฮะ
ให้ตายเหอะยายไอวี่นี่น่ารำคาญสุดๆ นายเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เธอเป็นดาวเด่น TikTok แล้วนะ
ฮะ
เธอได้ยอดล้านไลค์เลยนะพวก
อืม
High heels anymore. Don't think I'm a bore. What are those long nails for?
อ่า
อ๋อ
TikTok เธอสุดยอดไปเลย
เจ๋งเป้ง
สอนพวกเราเต้นบ้างสิ
โอเค โอเค
Hey, hey, girl, keep coming.
ทำแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เข้าใจนะ
เย้
'Cause you are a star. Hey, hey, girl, keep coming. Just be what you are. Just be what you are.
ไอวี่โอเคไหม
จ้ะ ขอบใจนะ
ไอวี่ไปโรงเรียนกัน
แป๊บนึงนะ เข้ามาสิเจส อ่า
เธออยู่ไหนนะ โอ๊ยแปลกจัง
แต่มันได้ผลนะ ตอนนี้ฉันดังกว่าเธอแล้ว
<laughs> เยี่ยมเลย
ฮะ เอ๊ะ อืม เออ เฮ้ย TikTok บ้า
ฮ่า ทำไมถึงโยนโทรศัพท์ทิ้งแบบนี้ล่ะ
ฉันอยากจะพัก TikTok แล้วล่ะ
ติ๊กอะไรนะ
TikTok
ไม่เห็นรู้จัก เอออยากไปเดทกันไหม
เอาสิ